นี้นะครับเราก็อยู่กันที่ โรงแรมอีสพาน่าบ่อวินศรีราชานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมห้องพัก ซึ่งเป็น type ห้อง premier room นะครับ เป็น type ห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่า น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ความสวยงามของห้องพัก เชิญด้านในเลยครับ เมื่อเราเข้ามาถึงด้านในนะครับ เราก็จะมีในโซนของที่เป็นโซนครัวขนาดย่อมนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะนำอาหารมาปรุงได้ เพราะเรามี Facility นะครับ อุปกรณ์ที่ให้ลูกค้าสามารถทำครัวได้นะครับ เช่นมีไมโครเวฟ มีหม้อชาบู มีกาต้มน้ำร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาเป็นโซน living room นะครับ ซึ่งก็จะมีบรรยากาศเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะครับ มากับครอบครัวก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะนั่ง relax ดูทีวีร่วมกันนะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ เช่นเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำร่วมกัน ได้ปกติเลยตามสไตล์ของถ้าเป็น Family จองมา หรือจะเป็นแบบคู่รักที่จองเข้ามาพัก หากมีเป็นวาระพิเศษโอกาสพิเศษ ก็สามารถ request ได้กับทางโรงแรม เราก็สามารถจัดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้ เช่นเป็นฮันนีมูนหรือว่าเป็น anniversary ต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเข้ามาชม ห้องนอนนะครับ อาจจะเป็นห้องนอนที่ดู เรียบหรูง่ายๆ แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้าพักก็ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าห้องนี้จะเป็นสัดส่วนแยกกันระหว่างห้องครัวห้องนั่งเล่น ดูจากภาพก็จะเป็น ขนาด 6 ฟุตนะครับ ซึ่งสามารถที่จะพักได้สบาย นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะแยกเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่นี่เราก็จะมีเป็นอ่างแต่เป็นอ่างอาบน้ำให้ทุกห้องเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องราคา standard superior deluxe หรือห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ เหมือนตามในรูปเลยนะครับ ครับก็ถ้าท่านใดผ่านมาหรือสนใจที่จะเข้าพักนะครับ ก็ สามารถจองเข้าในดูในเว็บไซต์ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ของห้องนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ เมื่อลูกค้ามาพัก ตึกนี้ก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ตามมาได้เลยครับ ออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ แพลนรูปไป รอบๆนะครับ ครับก็ถ้ามีโอกาสทุกท่านที่เดินทางผ่านมาแถวบ่อวินศรีราชานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็แวะเข้ามาพักกับเรานะครับ ถึงพักคืนนึงหรือ2คืนหรือในช่วงเทศกาลทางเราก็ยินดีต้อนรับทั้งผู้บริหารและก็พนักงานทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ อ๋อในส่วนของ การจองห้องพักนะครับก็คือเราจะมีเป็นเว็บไซต์ของโรงแรมนะครับก็เข้าไปที่ www.ispana.com ได้เลยหรือการสำรองห้องพักก็ติดต่อเข้ามาที่โรงแรมผ่านช่องทาง LINE Official นะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์โดยตรงนะครับโทรเข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่ของเรารับข้อมูลอยู่นะครับสำหรับการจองห้องพักนะครับ